ดราม่ายกใหญ่ ดราม่ากันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังสนุกปากพูด อยากพูดอะไรก็พูด อยากแซะอะไรก็แซะ มีเรื่องอยู่ว่าบอสบิ๊กได้ไปเป็นกรรมการเป็นโค้ชในรายการหมอลำไอดอลในรายการหนึ่ง ทีนี้คำว่าเป็นโค้ชเป็นหัวหน้าทีม หัวหน้าชุด ก็ได้มีการเข้าไปออดิชั่นของกลุ่มของโค้ชนั้น แล้วบอสก็ได้มาเป็นโค้ชเป็นหัวหน้าของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง แล้วทีนี้การคัดเลือกเข้าไปบ้าน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเลือกใครเข้าไปอยู่ในบ้าน แล้วก็แล้วแต่สิทธิ์ของเขาทางรายการเขาเลือกมาก็ต้องมีประสงค์คืออะไร สิ่งที่เขาเลือกเอามาต้องเป็นคนที่มีความสามารถของเขา ต้องมีคุณสมบัติพอประมาณ พอสมควรและทางรายการจะไม่มีสิทธิ์ไปเลือกหรือเชิญ ถ้าไม่มีคุณสมบัติพอ มันเกิดขึ้นที่บางกลุ่มบางคนบางเหล่าเท่านั้น เลยมีดราม่าเพราะความคิดเป็นของตัวเองเป็นใหญ่โดยที่ไม่ได้ไถ่ถามคนอื่น เพราะรายการนี้เป็นรายการระดับประเทศเลยนะคะ ประเด็นมันเกิดขึ้นมีอยู่ว่า การคอมเมนต์ของผู้ใหญ่บ้านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินดึงใครจะเลือกใครก็แล้วแต่สิทธิ์ของเขา จะมีดราม่าหนึ่งค่ะ จะมีคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ให้ระดับครูมาตัดสิน ทำไมไม่ให้คนที่เป็นนักร้องเก่งๆมาตัดสิน หรือเป็นศิลปินตัวจริงจริงมาตัดสิน ทำไมต้องให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตัดสินอะไรประมาณนี้ค่ะ จุดนี้เลยมีหลากหลายความคิด ทำไมต้องคิดแทนเขา มาฟังคลิปบรรยากาศที่พี่หนุ่ม ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับดราม่ากันนะคะ ไปฟังกันค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม ให้กับช่องโตเกียวมิวสิก FC ของเราด้วยนะคะ
น้อหมู่เจ้าเนาะก็ตามที่เห็นนั่นแหละเขายังไม่ได้จบไรยังไม่ได้มีคำตอบยังไม่ได้มีอะไรเลยดราม่ากันตึมตั้มตึมตั้มเรื่องบ่เขาเรื่อง อันบ่ฮู้จริงกะเว้าบ่ได้ฮู้เบื้องลึกเบื้องหลังหรืออันนั้นอันนี้กะเว้าเว้าว่าตะหลุมปากเว้าเว้าแม่มันโลดไผก็ได้อันซุ่มมักเว้ามักเผือกทั้งหลายเขาก็งืดอยู่ดอกงืดงอมอแตกแห้งทุกวันนี้เด้อพี่น้องเด้อความสามารถในการออดิชั่นหรือประกวดที่จะเข้าตรงใดตรงหนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งนี่จงพึงสังวรไว้อย่างหนึ่งว่าคุณเสียงดีร้องดีอย่างเดียวไม่ได้ ฟังนะครับ คุณร้องดีเสียงดีอย่างเดียวไม่ได้ ตอนนี้คุณต้องมีหนึ่งเสียงดีร้องดีสองบุคลิกท่าทางดีว่างตัวดีอยู่ยืนอย่างสง่าดีนั่นกะแมนสามคุณร้องเพลงคุณเต้นได้ด้วยไหมคุณวาดลวดลายได้ไหมบนเวที เออ นะ เห็นไหม มันองค์ประกอบมันเยอะอยู่นะ ไม่ใช่คุณไปร้องยืนโกโดร้องคือเก่าเลยไม่ได้นะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ